สวัสดียามแลงพี่น้องครับ โอเค อันนี้ก็คือ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้พี่น้องครับ อันนี้สิมี ต้นตะขบเนาะ แล้วก็ อันนี้ขนุนน่าสิไปต่อได้อยู่นะครับ แต่ว่าแค บ่รอดพี่น้อง ตะขบ กับขนุนกับอ้อย ทรงที่อยู่ได้อยู่ แต่ว่า บ่น่าสิม้มแล้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คนบ้านนาแวะมาท่งมื้อนี้ เป็นครั้งแรก ในรอบปลายปีพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาส่องเบิ่งกันว่าอันนี้ นี่คือลักษณะของ ต้นขนุน อยู่ได้พี่น้องครับ เอ้ย โทษที โทษที อยู่ได้อยู่พี่น้องนี่ อันนี้ก็อยู่ได้นี่นะครับ เหมือนคล้ายๆว่า เพิ่นก็ยังใหญ่ได้อยู่ในขณะที่บ่มีน้ำเด้อพี่น้อง กะเพรา ตะไคร้ อันนี้ก็ปล่อยเพิ่นไปเนาะ ซึ่งมันน่าสิไปได้อยู่แล้วโดยธรรมชาติของพืชพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาส่องเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องครับ ทางนี้สิเป็นกล้วยเนาะ กล้วยกะ ซุมนี้ก็ใหญ่ตาม อัตภาพ เพราะว่าอัตภาพคือได้ส่ำนี้แหละพี่น้องนี่ มันบ่ใหญ่เกินนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็ ทันได้เป็นเครือบ่เป็นหยัง เราตัดใบได้ นะครับ ก็คือแวะมาเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่า โอ้ โซนนี้บ่ได้ตัดหญ้าเสียดายนะครับ เดี๋ยวสิมาเล็มหญ้าให้เพิ่นอยู่นะครับ ตัดหญ้าออกจักหน่อยนะครับ เนื่องจาก เบิ่งสภาพพี่น้องครับ บ่คือตอนที่เรามาลุยเด้ ปีที่แล้วเนาะ ปี 66 ที่คนบ้านนามาลุยน่ะ มันยังพอเป็นสภาพอยู่ แต่อันนี้ กลายเป็น ป่าโดยชัดเจนแล้วเนาะ อันนี้ก็ยางนาไปได้พี่น้อง ต้นกล้วย โอ้ แสดงว่าดินขี้ร้ายเติบ เพราะว่า กล้วยไปช้ากว่ายางนาอีกครับ ยางนาซัดหนีก่อนแล้วนะครับ แคอยู่ได้ ผักหวานเด้ ผักหวานน่าสิบ่รอดแล้วพี่น้องครับ เพราะว่าแห้งแล้งคัก อาจสิได้ มา เขาเอิ้นหยังล่ะ มา หดน้ำให้เพิ่นอยู่จักหน่อยดอกพี่น้องครับ แห้งคัก กล้วยที่ปลูกไว้ ไปได้ทุกต้นพี่น้องครับ บ่ต้องไปเบิ่งเพิ่นคักเนาะ เพราะว่าคนบ้านนาแค่อยากเบิ่งว่า มันเป็นจั่งใดซื่อ นะครับ เดี๋ยวเช้าใด ทรงคือสิมา ตัดหญ้าคูสาทางนั้นให้เพิ่นจักหน่อยอยู่พี่น้อง ให้มันแปน เพราะว่าทางนี้คนบ้านนาได้ตัดไปแล้ว โอ้ ตัวนี้ออกหน่อแล้วพี่น้อง ถือว่าตัวนี้สมบูรณ์พี่น้อง แทงยอแล้ว ใบจำเป็นต้องตัดเด้อพี่น้อง จริงๆ หน้านี้บ่ต้องตัดก็ได้เนาะ เพราะว่าให้มัน เขาเรียกว่าอิหยังล่ะ ให้มันเก็บน้ำค้างนะครับ แต่ว่าต้นนี้น่าสิรอดได้เนื่องจากว่าเพิ่นติดคูสา นะครับ ติดคูสาเพิ่นก็อาศัยน้ำจากสานี่แหละนะครับ อันนี้บ่ห่วงเพิ่นไปได้แล้ว คันนาตรงนี้ของคนบ้านนาพี่น้องครับ ก็สิได้ส่ำนี้เนาะ พืชก็คือพืชนำไร่นำนาแหละ พวกข่าตะไคร้ส่ำนั้นล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกเนี่ย อีตู่หรือโหระพาหรืออิหยังพวกนี้ที่เป็นพืชล้มลุกเนาะ ระยะสั้นพวกนี้อาศัยน้ำบ่น่าสิอยู่รอดนะครับ ก็ถือซะว่าเราเอาส่ำนั้น เรียนรู้ไปแล้ว นี่ต้นบักม่วงอยู่ได้พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นต่อไปก็คงสิปลูกพวกต้นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับ ที่มันทนแล้งบักม่วงได้พี่น้องครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว แตกยอดแตกหยังแล้วนะครับ อันนี้ไปรอด รอดได้แน่นอนเนาะนะครับ เหลือเบิ่งว่าปีนี้เพิ่นสิออกอันนั้นบ่ อันนี้มันน่าสิออกช่อเด้พี่น้อง น่าสิออกดอกเนาะ เพราะว่าแตกยอดแบบนี้คือสิออกดอกนะครับ ปีที่แล้วออกดอกซื่อๆ แต่ว่าหมากบ่ติด เนื่องจากว่าเป็นลงใหม่ๆ แค่ต้นนี้โอเคพี่น้องครับ ผ่าน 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 แต่ว่ามันขวางทางย่างแหม ขออนุญาตตัดนิดนึงนะพี่น้องเอ้ยนะครับ เล็มจักหน่อยนะครับ มันเคียงเวลาเฮาย่างไปย่างมา อ่ะ โอเค น่าสิพอบ่ อีกนิดนึงพี่น้อง อีกนิดนึง โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ คือแล้วบัดนี้ก็บ่เคียงละ ต้นนี้ไปได้พี่น้องครับ เดี๋ยวสิหาต้นไม้อื่นมาแซมนะครับ ถือว่าเป็นพี่เลี้ยงได้นะครับ บักพร้าวแล้วพี่น้อง โอ้ บักพร้าวก็โอเคเด้ล่ะ แต่ว่าสิรอดบ่บุ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาแต่งเพิ่นอีกนิดหน่อยพี่น้อง บ่ปานใดนะครับ สุดแล้ว คันนาสามฤดูของคนบ้านนานะครับ หน้าแล้งมันเฮ็ดหยังบ่ได้ คนบ้านนายังบ่มีระบบน้ำนะครับ ถ้ามีระบบน้ำน่าสิโอเคกว่านี้อยู่นะครับ ส่วนของน้าพู้น ของน้าเพิ่นปลูกแตงปีนี้ได้ผลผลิตดีมากเลยพี่น้องครับ ดีอีหลี บ่แม่นดีธรรมดาครับ ถือว่าผลผลิตสุดยอดเลยนะครับ ส่วนคนบ้านนาปีนี้ก็พักก่อนครับ พักปี 67 เนาะ 66 ลุยเบิ่งแล้วนะครับ ลุยเบิ่งแล้วก็เรียนรู้นะครับ ปี 66 67 ก็พักเพื่อที่จะเบิ่งว่าถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังนี่มันสิเป็นจั่งใดพี่น้องครับ จั่งที่เห็นล่ะนะครับ คนบ้านนาก็อย่างน้อยๆ ต้นไม้ปีนี้ ต้นไม้ก็ดีกว่าปี 6 66 65 64 เด้พี่น้องนะครับ ก็ถือว่าได้ต้นกล้วยมาเพิ่มนะครับ นะ ตรงนั้นก็ได้กล้วยเพิ่มมานำคูสาทางฝั่งทางพุ้นก็มีนะครับ เพิ่มมานะครับ ปี 67 68 ปีหน้าเนาะ ปีหน้า หน้าฝนลุยกันมาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวคนบ้านนาลุยหน้าฝน ลุยหยังบ่ติ ลุยเอาพวกเป็นต้นไม้ที่มันน่าที่เกิดได้แบบทนแล้งทนฝนนะ หลักๆเลยคนบ้านนาเห็นแล้วก็คือ ขนุนพี่น้อง ขนุนชัดเจนแล้วว่าเกิดได้ คนบ้านนาปลูกถิ่มๆไว้ครับทางนั้นน่ะเกิดได้ครับ ขนาดเป็นดินโพนซื่อๆมันยังได้เนาะนะครับ เดี๋ยวสิเอามาแซมนำตรงนี้นะครับ ซึ่งก็สิเสี่ยงหน่อยตอนหน้าฝน เพราะว่าน้ำมันขังเด้พี่น้อง คันสิฮากเน่าก็สิบ่รอดได้เนาะ อ้าว มื้อนี้ตั้งใจมา เก็บฟางซื่อๆพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้เขาอัดไว้เนาะ แต่ว่าเขาคืออัดไฮ่เดียวพุ้นเนาะ ตากับยายบอกบ่หมดเลยจั่งใดอีก 1 2 3 ไฮ่บ่ได้อัดนะครับ ก็เลยได้ฟางส่ำนี้ เดี๋ยวเอาไป เข้าไปในบ้านก่อน เอาไปเป็นปุ๋ยในบ้านนำ เพื่อว่าปีหน้าบ้านหลังบ้านก็ว่าสิ เขาเรียกว่าปรับพื้นที่กันพี่น้องครับ อาจจะได้ใช้ ฟางนี่ประโยชน์จากฟางอยู่นะครับ แต่อาจสิไปใช้ประโยชน์จากปีใหม่ก่อนปีนี้นะครับ โอ้ ปีนี้สาคร เพิ่นเฮ็ด เกษตรตั่วนี่ พี่น้องนี่ ปีนี้สาครเพิ่นลงอิหยัง ฟักทอง เออ เข้าท่าของเพิ่นตั่วล่ะ คือพี่น้อง คือ เดี๋ยวเราส่องเบิ่งของเพิ่นจักหน่อยดู เออ เพิ่นลงฟักทองพี่น้อง คือเพิ่นว่าจั่งใดล่ะ ใส่ล่ะ โอ้ ลงวันที่ เป็น พันท่อ โอ้ เมล เพศเมียติ เมล เอ็ม เพศผู้ อ๋อ คือพี่น้อง กำลังงามของเพิ่น อ่ะ เดี๋ยวจั่งใดคนบ้านนากะ จั่งว่ากัน อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจมาเอาฟางไปให้ ไปจัดในบ้านก่อนนะครับ อาจสิเป็นซุ้มนั่งเล่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวจั่งใดจั่งพ้อกันกับ คนบ้านนาใหม่ใน คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ พ้อกันใน กิจกรรมของเกษตรนะครับพี่น้องปี 68 พู้นละบ่รู้ว่าสิว่างส่ำใดปีนี้ 67 ถือว่า ได้ส่ำที่เห็นนี่แหละพี่น้องครับ ก็คือ พัก พัก พักแล้วก็เบิ่งธรรมชาติของต้นไม้เพิ่นไปได้จั่งใดเนาะนะครับพอสิเบิ่งออกอยู่นะครับจั่งใดจั่งพ้อ อ่ะพี่น้องครับ ก็ได้ฟางเรียบร้อยแล้วประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 ปอนด์พี่น้องครับน่าสิเฮ็ดประโยชน์ได้อยู่นะครับในช่วงปีใหม่นี่ก็สามารถเอาไปนั่งไปเล่นได้หลักๆเอาไปลูกสาวเล่นนะพี่น้องครับ เอาไป จัดไว้ในบ้านเนาะนะครับ อันนี้คือคันนาทางลงนะครับต้นตะขบนี่ใหญ่แล้วนะครับ ต้นกล้วยก็ น้ำก็บ่ค่อยมีพี่น้องครับข่าก็ส่งไปได้พริกบักเขือนี่บ่รอดดอกพี่น้องเพราะว่าบ่มีน้ำเนาะส่วน ยางนาก็ยังทันได้เห็นว่าเพิ่นนั่นเนาะนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้วยพี่น้องต้นกล้วยต้นนี้ทรงงามอยู่นะครับเขาทาอยู่ โอ้บักฮุ่งหน่วยนี้ เอาไปนำพี่น้องครับเอาไปนำเอาไปนำนะครับ นี่พ่อตำแล้วล่ะอันนี้เป็นฮอลแลนด์เนาะ อันนี้ฮอลแลนด์เอากลับไปนำพี่น้องเอาไปนำนะครับ โอเคนะครับ กล้วยต้นนี้ถือว่าผ่านเพราะลักษณะแบบนี้ก็คือผ่านพี่น้องครับ ผ่านนี่ผ่านแล้วก็แค่หน้านี่ก็โอเคพี่น้อง แค่หน้านี่ใส่ได้นะครับ ผ่านนี่พี่น้องอันนี้คือคันนาทางลงนี่คนบ้านนาคิดว่าน่าสิประมาณนี้นะครับ ตอนแรกก็คิดไว้อีกแบบนึงนะครับพอเฮามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้เนาะวิถีธรรมชาติของน้ำทงน้ำทาเนี่ย ปัญหาของคนบ้านนาคือมันไกลพี่น้องครับ นานี่มันอยู่ไกลบ้านเกินไปนะครับคนบ้านนา คือถ้ามันเฮ็ดเป็นบ้านสวนได้มันก็ดีแต่ว่ามันไกลเกินไปครับบ่เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของไร่นา เขาเรียกว่า ไร่นาสวนผสมมันยังได้อยู่พี่น้องแต่ว่าบ้านสวนเนี่ยบ่น่าสิได้มันไกลเกินเนาะนะครับ บ่สามารถมาอยู่ได้แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะปลูกพืช เพื่อที่จะเบิ่งว่าปลูกแบบใดให้มันอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็อันนั้นก็ถือว่าอีกแบบหนึ่งนะครับปลูกแบบใดให้มันแบบว่า สมมุติเราเฮ็ดนาเฮ็ดไร่จั่งซี้ เฮ็ดไร่ก็มีแนวอยู่แนวกินเฮ็ดนาก็มีแนวอยู่แนวกิน นะครับ จั่งสาแบบหน่วยนี่เห็นบ่นี่แต่ก่อนนี่แปลนนี่เดี๋ยวนี้รกไปแล้วพี่น้องครับคนบ้านนาบ่ได้เบิ่งนะครับหญ้าคาหญ้าหยังก็เกิดแล้วนะครับบักหุ่งต้นนี้แต่ก่อนก็งามงามเด้พี่น้อง แต่ตอนนี้บ่ต้องเว้าถึง อันนี้ก็สิเป็นอาหารกระรอกนะ จงไว้เพิ่นละกันเพราะว่าคนบ้านนาบ่น่าสิได้ใช้ประโยชน์จากเพิ่นหรอกเพราะว่าเพิ่นกินแล้วแหมนะครับ ให้กระรอกกินซะพวกกระรอกกระแตนะมากินพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่คนบ้านนา เบิ่งไว้เนาะ ส่วนต้นนี้พี่น้องครับ ต้นนี้เป็นตะขบ คนบ้านนาก็สิเป็น <coughs> พี่เลี้ยงของผักหวานแต่ว่าปลูกทันได้ฮอดเลยพี่น้องปีหน้าพู้นแหล้วจั่งสิมาเริ่มใหม่ผักหวานนะครับเพราะว่าปีนี้เอาลงปีนี้จั่งใดก็บ่รอดเพราะว่า อันที่ปลูกไว้ก็เหมือนจะบ่รอดคือกันพี่น้อง นะครับ อันที่ปลูกไว้ก็กำลังสิแห้งละเดี๋ยวคนบ้านนาก็ต้องมา รดน้ำ สังเกตบ่พี่น้อง อันนี้ขนุน ขนุนอันนี้แซ่บเด้พี่น้อง คนบ้านนากินปลูกอยู่บ้านมันแซ่บก็เลยเอามาปลูกนำท่ง ขออภัยพี่น้องครับ ปลูกนำท่งบัดนี้รสชาติผ่านอย่างแรงเลยพี่น้องครับ ผ่าน ผ่านนะครับ อันนี้ก็แห้งแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราประคบประหงมดีๆ คนบ้านนาว่าขนุนนี่แหละคือตัวหลักที่ท่งนี้สิมีเนาะ ขนุนหลักๆเลยที่คนบ้านนาเบิ่งไว้ แล้วก็ข่าพี่น้อง สังเกตบ่ ข่าแผ่ง่าย แล้วก็ปลูกง่าย บ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับ ก้นหลุมฝังไว้มันก็เกิดของมัน แล้วก็ไปได้เรื่อยๆเนาะ ปีหน้าฝนตกมาก็สิแผ่อีก คนบ้านนาก็สิขยายอีกนะครับ ข่ากล้วยครับ แต่บักหุ่ง สังเกตบ่ บักหุ่งก็บ่รอดเด้พี่น้อง ข่ากล้วย แค ตะขบ ตะขบมันก็ปลูกหลายบ่ได้พี่น้อง ฮากมัน ฮ่มมันแฮงเนาะ นี่ อันนี้ผักหวานต้นนี้รอดพี่น้องครับ รอด มันจะไปได้อยู่นะ คนบ้านนาว่าต้นนี้ดีสุดเนาะ ต้นหนึ่งที่อยู่สะเดาพู้น คนบ้านนาบ่ได้ไปเบิ่ง บ่รู้รอดบ่รอด เดี๋ยวรอบต่อไปพี่น้อง มื้อนี้ค่ำแล้ว เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะครับ จั่งใดพ้อกับคนบ้านนาใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องครับ ช่วงนี้คลิปเกี่ยวกับท่งกับท่านี่ก็อาจสิน้อยหน่อย เพราะว่าคนบ้านนาบ่ค่อยได้มาท่งปานใดนะครับ เนื่องจากว่า เขาเรียกว่าเรื่องของเกษตรบ่ได้ถิ่มเด้พี่น้อง แต่ว่าวิธีการ เฮาเบิ่งแล้วว่าเฮาสิมาลุยแบบคนบ้านนาเฮ็ดรอบก่อนบ่ได้ ก็คือเอาน้ำหด หด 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 แล้วก็สุดท้ายเฮาบ่ได้หยังพี่น้อง ได้แค่เบิ่งต้นไม้ใหญ่ แล้วก็สุดท้ายพอขาดน้ำมันก็ตายเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องวางระบบน้ำก่อนพี่น้องครับ แล้วก็เบิ่งว่าสิปลูกหยัง โดยที่เฮาบ่ต้องเมื่อยมากเนาะ บ่ว่าสิเป็นพืชยืนต้นหรือพืชระยะสั้นพวกนี้ เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลากันละครับ สวัสดีครับ